ยังอยู่ที่ ตลาดบางใหญ่ซิตี้กันต่อนะครับ มาชมวิวเพลินๆ บรรยากาศในตลาด ช่วงเย็นๆ คนจับจ่ายซื้อหากับข้าว หรือหาซื้อ ของที่จำเป็นที่ มีวางขายอยู่นะครับ ส่วนเราก็ มาดูแต้มกันนะครับแต้มร้อยสิบหน่วยชน ห้าสูตร เหลือเด่นนะครับ เหลือตัวเด่น ตัวรองก็ ถัดไป เอามาไอ้ดูห้าสูตรที่มันชนแล้วนะ สูตรย่อยไม่ได้ทำให้ดูเหมือนก่อน จะดูยอดวิวที่มันจะไปถึงไหนถ้ายอดวิว ขึ้นดีคอมเมนต์ดี ก็จะทำให้ดูต่อนะครับ ถ้าไม่ดีก็เปลี่ยนแนว ช่วงนี้ก็ต้องหลบๆหน่อยครับแอบแอบ เพราะว่าจะโดนปิดกั้นนะครับเกี่ยวกับเรื่องตัวเลขนี่ ต้องระวังหน่อยครับไม่รู้จะโดนเมื่อไหร่ ทุกคนดูแล้วก็ช่วยเป็นกำลังใจให้หน่อย ดูคลิปแล้วก็กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ อย่าเอาแต่ดูอย่างเดียว เพื่อนๆก็จะได้มีโอกาส ได้ดูด้วยนะครับ นี่เป็นแต้มครับ เอามาแทรก ตรงระหว่างวิดีโอนะครับ เห็นไหมครับเด่นแต้มนะเจ็ด ห้าแต้มรองหนึ่งกับสองแต้มนะแต้มร้อยสิบหน่วย ถ้าถูกใจก็จัดไปครับไม่ถูกใจก็ผ่าน งวดหน้าก็มี ไม่มีปัญหา ชนจากสูตรที่ยังไม่หลุดนะห้าสูตรเดินยี่สิบสามงวด อาจารย์จะค่อยๆดูไปก่อนว่า ผลตอบรับดีไหมแล้วก็การมองในมุมเนี่ย มันจะเห็นชัดเจนหรือเปล่า จะได้ปรับแต่งหลายๆอย่างนะครับ ชมคลิปจะได้ไม่เบื่อครับดูนู่นดูนี่ หนึ่งคลิปคุ้มค่าได้ดูหลายอย่าง อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ คอมเมนต์สร้างสรรค์นะครับ โอเคครับขอให้ทุกคนโชคดีนะ นี่คือแต้มร้อยสิบหน่วย